ไม่ให้เราทำหรอก
ความสำเร็จซึ่งกันและกันก็เพราะมีซึ่งกันและกันอยู่
ครับ
เอาอย่างนี้ให้พี่ชายผมสองคนพักก่อนนะ แต่ท้ายรายการของเราต้องฟังให้ได้เขามีโปรเจกต์ใหม่ซึ่งสำคัญมากกับสุขภาพของพวกเราสักครู่เดียวครับ เอาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ให้ธัญญาพาสองหนุ่มไปพักก่อนกันแล้วกันเพราะวันนี้พิธีกรอีกคนหนึ่งของเราคือน้องบู
สวัสดีค่ะ
ม
วันนี้นะคะบูมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าบูมมากับแขกรับเชิญค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็น CEO นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องสำอางแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษานะคะ ทางด้านความงามชื่อดังเลย และในวันนี้ค่ะเขาเนี่ยนะคะมีกาแฟซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่จะเป็นยังไงต้องไปฟังจากปาก CEO ท่านนี้เลยต้อนรับพี่ป๊อปไฮโซและพี่เล็กเจษฎาค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณป๊อปคุณเล็กสวัสดี
สวัสดีครับผม
รักรายการนี้ก็ต้องขายดีที่สุด
ทำไม
อ่ะต้องขายดีที่สุด
ย้ำใหม่ซิ ขายดีที่สุด
ใช่ เพราะว่ามาถึงปุ๊บบุมรู้เลย เฮ้ยบุมรู้จัก
บูมเดี๋ยวแป๊บนึงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพี่ป๊อปมารายการของเราเนี่ยต้องมีสิ่งที่ดีที่สุดและสำคัญเลยนะโปรโมชั่นที่เด็ดที่สุดมาฝากผู้ชมบ้านเปิดเลย
ใช่ ปกติเนี่ยพี่ก็มักจะแจกหม้อฟรีนะแต่วันนี้พี่ขอแจกกระทะฟรีแล้วก็ไม่
จริง
ใช่ครับ
เฮ้ย
เคยเปิดเผยหุ้นส่วนหลักเลยก็คือคุณเล็กเจษฎาแล้ววันนี้ต้องย้ำนะคะว่าเราต้องของ
ผม ขอบคุณครับ
1143393 หรือ Line แอด
หรือไล่ว่าอะไร @cs63 พี่น้องชาวอิสลามสามารถทานได้ด้วยนะครับ
ใช่มีเครื่องหมายฮาลาล
โอ้สุดยอดมากบูม
คุ้มมากจริงๆ อย่าลืมละกัน 9995 กล่องแถมกระทะ 1 500 สายเท่านั้นนะคะ
เอาไหมบูม
เอาสิคะ แม่ชอบตรง 0% ด้วย
จัดไป
บูมขอเป็นแบบผ่อน 0% แทนเอาไม่ได้
เอาได้ไม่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 ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องบูม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งตัวพี่ป๊อปแล้วก็พี่เล็กไปพักก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าขอแตะมือกับพี่ธัญญาเพราะบูมต้องไปชงกาแฟดื่มต่อแล้วล่ะค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 6 ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก 13 ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพร และวิตามิน 19 ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 4 กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 50 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทร 02 080 5625 ทั้งหมด 6 กล่อง เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 ธันวาคม 2565
เปิดมาอัดเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี 20% เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้ คุณล็อกได้ดังใจ
ด้วยเรโซนา Triple Lock Protection ล็อกความแห้งสบาย ล็อกความสดชื่น ช่วยลดเหงื่อและระงับกลิ่นกาย ล็อกความหอมยาวนานตลอดวันเรโซนาล็อก ล็อก ล็อก active เบอร์ไหนก็รอดเรโซนาล็อก
จัดจาน ถึงเครื่องแกง ชูชีปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
กว่าจะได้ผมที่ชอบ ต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที Dove Intense Repair มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
เมื่อแม่ไม่อยู่ หนัก หนักแค่ไหนก็ไหว ใหม่ Bliss Baby ทั้งสะอาดอ่อนโยนต่อผ้า ใช้สารทำความสะอาด 100%ที่มีต้นกำเนิดสกัดจากธรรมชาติ
ใจเต็มร้อยอ่อนโยนเต็มที่ Bliss Baby
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์ค10แผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน
ผมเยินอะหยุดไลฟ์ก่อน
นวดผมไม่นาน ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม เนื้อบางเบา ซึมเร็ว ล้างเร็ว เสกผมเสียเป็นผมนุ่มสวย ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม
ซื้อเลย
ที่ร้านติดดาวเพียง 29 บาท
Dynamite Fresh ระเบิดความหอมเย็นสดชื่น ในเม็ดเดียว Dynamite Fresh
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีกอีกอีก
ไม่โดนอ่ะ ต้องคนอร์ต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำ ไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
สนุกกับประสบการณ์ใหม่จากปรับผ้านุ่มไฮยีน กลิ่นขนมหวานและดอกไม้ ใหม่ไฮยีน Delicious Series
ใช้โลชั่นวิตามินแบบเดิมๆ ผิวก็ยังคล้ำเสียสะสม ต้องนี่ใหม่วาสลีนซูเปอร์ฟู้ดเหนือกว่า ด้วยการล็อกคุณค่าวิตามิน ด้วย Fresh Lock เทคโนโลยี ให้ผิวดูเนียน bright ใสเด้ง10เท่า ผิวสดสวยสุดใหม่วาสลีน
น้ำหอมมาดามฟิน หอมเกินห้ามใจ ช่วงสุดท้ายของคุยแซ่บโชว์มาพูดถึงโปรเจกต์ใหม่จากวินฟาร์มคืออะไรครับพี่
มีนี่เลยฮะวินฟาร์มเวจจี้ผักเรียกว่าเราเอาผักที่เราปลูกอ่ะมาสกัดใส่ซองแบบนี้แล้ว